เกตเพ่เล็งว่าบ้านเรามันดูเล็กๆยังไงไม่รู้อ่ะดูที่ดูที่มันดูไม่มีอะไรเลยอ่ะพี่เล็งว่าวันนี้ควรอัปเกรดบ้านแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราหาตังมาอัปเกรดบ้านกันดีกว่าเนาะ
ใช่เลยใช่เลยเราไปหาผลไม้แพงๆมาอัปเกรดบ้านกันเถอะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Progress Gamer
สวัสดีค่ะ มาพบกับเกสอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในเกม Roblox เหมือนเดิมค่ะวู้ฮู้มาอยู่กันใน Tree Land Part สี่แล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาอัปเกรดบ้านของเรากันค่ะ แต่ว่ารถของเราก็ยังช้าอยู่ดีนะ เกดว่าเดี๋ยวเราไปดูรถแบบแพงๆเลยดีกว่านะคะ อยากได้รถแบบนี้เลย แล้วก็เงินเกดเนี่ยก็มีขึ้นมาเยอะแล้วด้วยนะ นี่ลองคลิกดู โอเคค่ะ เกตตัดสินใจแล้วว่าจะซื้อ เอ ที วี นะคะ งั้นเราก็คลิกคำว่า buy with go เรียบร้อยนะคะ ได้มาแล้ว โอเค ตอนนี้นะคะ เราเป็นเจ้าของรถคันนี้แล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราก็กลับบ้านเลยดีกว่า
ไปดูที่บ้านกันเถอะเกดนี่นี่บ้านเราบ้านเรา
รถคันนี้เนี่ยเกตคิดว่ามันน่าจะเร็วขึ้นนะ เพราะฉะนั้นน่าจะอลังการมากขึ้นนะคะ ไปเอารถกันเลยนะคะ นี่ตรงนี้นะคะ อันนี้ยังเป็นรถทรัคของเราอยู่เอ่อ แล้วก็เดี๋ยวขับไปหาเงินกันดีกว่า อันนี้บ้านนี้ยังไม่มีคนสร้างนะ ฮึบ อ่า แล้วก็ respawn เอ ที วี โอ้โห อลังการ อลังการนะคะ ไหนดูความเร็วสิ โอ้โห นี่ไง โคตรเร็ว เร็วมาก โอเค เร็วขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย เย้ ไปงั้นเดี๋ยวเราไปดูว่าข้างหลังบ้านเราเนี่ย มีทางไปไหนได้บ้างนะคะ โอเค ทางนี้ ทางนี้โอ้โห ทางนี้นะคะ ที่เกตเลี้ยวมาอีกรูนึงนะคะ โอ้ my god ต้นไม้อะไรเยอะแยะมากมายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเกตลองขึ้นไปดูทางนี้ดู ฮึบ ขึ้นไหวหรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะว่ามันชันมากเลยนะ
พี่เล้งว่าอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเลยเกดลองขึ้นไปดูด้านบนเผื่อเราจะเจอผลไม้อะไรเงี้ยนะ
ใช่ใช่ลองขึ้นกันไปดูนะคะ รถเราเกตคิดว่าน่าจะไหวอยู่นะ โอ้โห มีขึ้นสะพานอะไรอย่างนี้ด้วยนะ ดูอลังการมากโอ้โห มาแล้ว ดูซิว่าเราจะเจอต้นไม้อะไรไหมนะ
เราจะเจออะไรไหมนะ
นั่นน่ะสิ เดี๋ยวลองดู ลองดู ลองดูนะคะ โอ้โห เหมือนเราขับรถเที่ยวเลยนะ คราวนี้นะคะ เมื่อกี้นะคะ เกตล่วงลงมาทางด้านล่างเนอะ แล้วก็ได้มาเจอต้นเลมอนด้วย เดี๋ยวเราจะเก็บผลเลมอนนะคะ ไปขายกันนะ ดูซิว่าจะขายได้ในราคาเท่าไหร่นะคะ เก็บไปให้หมดเลย แล้วก็เดี๋ยวเอาลงตะกร้า แล้วก็ไปขายกันดีกว่านะคะ โห อลังการ เว้ยมีคนมา หู รถสีสวยงามกว่าเราอีก ฮึบ คันนี้เนี่ยซิ่งมากๆ ซิ่งมากๆเลย แล้วก็ตอนนี้เริ่มมืดแล้วด้วย
ป้าเล้งกลัวว่าหมาป่ามันจะโผล่มา
เดี๋ยวนะ มีหมาป่าด้วยเหรอ เออ กลัว กลัว ใจเย็น ใจเย็นพี่ลิง ไม่มี ไม่มี เราอยู่กันสองคนไม่น่ามีนะคะ นี่ไงเราลงมาข้างล่างแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวเอาไปขายกันเลยละกัน
มันมืดนะเกด
มันไม่ได้ขนาดนั้นใจเย็นดินี่ไงแล้วเราก็เลี้ยวมาทางนี้นะคะ แล้วก็นี่นี่นี่เดี๋ยวนะหาทางลง เรียบร้อยค่ะลงมาแล้วนะคะแล้วก็หาตะกร้าเพื่อที่ว่าเราจะได้เอา ของเราเนี่ยใส่ตะกร้าแล้วก็ อ่าคอมไบมันนะคะให้มันกลายเป็นลูกใหญ่ เพราะว่าตอนขายเนี่ยเราจะได้ขายทีเดียวเลยไม่ต้องโยนเข้าไปทีละลูกนั่นเองนะคะ fruit fruit คลิกไว้ที่ combine lemon นะโอเคแล้วดูซิว่ามันจะได้ลูกใหญ่ขนาดไหน
พี่ลิงว่ามันไม่ใหญ่หรอกเพราะว่าเราเก็บหมดต้นก็ได้แค่เน็ตเดียวเองอ่ะ
โอ้ใหญ่อยู่พี่ลิง โอเค pick up fruit นะคะหยิบขึ้นมาแล้วก็เดินไปขายเลยละกันแล้วค่อยมาเอารถรถมันดูกึกกัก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 ยังไงก็ไม่รู้นะคือตอนนี้เนี่ยเก๊เก็บตังค์ได้เยอะแล้วแหละฮึบ มันปิดหรือเปล่าพอเป็นตอนกลางคืนโอเคเข้าใจแล้วตอนกลางคืนนะคะมันน่าจะปิดเราเดินเข้าไปไม่ได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเกดเอาไปเก็บที่บ้านของตัวเองก่อนนะแล้วก็อัปเกรดก่อนละกันแล้วค่อยตอนกลางวันค่อยเอามาขาย อืบอ่าแล้วก็ขับวนทางทางทางสีขาวๆนะคะเพื่อที่เราจะได้ซิ่งได้แล้วก็ไปที่บ้านของเกดนะคะนี่เจอแล้วนะคะบ้านของเกดอยู่ตรงนี้เลย ฮึบอืม แล้วก็เดี๋ยวเรามาอัปเกรดบ้านกันรอเช้าก่อนละกันนะคะ อึบ ระหว่างที่เรารอที่มันจะเช้านะคะเราว่าเกดว่าเรามาอัปเกรดอะไรก่อนดีกว่าเนาะ
โอเคเลยเดี๋ยวเราจะมาอัปเกรดกันแล้วตื่นเต้นตื่นเต้น
โอเคทางนี้นะมันจะมีอีไม้อันนี้นะคะพาดขวางเอาไว้อยู่นะซึ่งไม่เป็นไรไม่เป็นไม่เป็นอ่า อุปสรรคอะไรกับเราแน่นอนอ่าตรงนี้คือทางเดินนะคะ harvest up อุ้ยอันนี้เป็นไอ้นี่เหรอบันไดเหรออู้ อู้ หกพันห้าร้อยโกเลยนะคะนี่แพงขึ้นเรื่อยๆนะแล้วก็อันนี้เป็นบันไดขึ้นนั่นเองโอ้โห อันนี้ หนึ่งพัน โกกับ อ่าสองร้อย silver ใช่ไหมโอเคลองดูซิว่า เป็นยังไง ฮึบ เดี๋ยวนะ อ่าอุ้ยเริ่มสว่างแล้วนะเริ่มสว่างแล้วนะคะ โอเคเดี๋ยวเกดว่าจะเอาอันนี้แหละ ขึ้นมาทางนี้ ตึกโอ้โหมาแล้วดูซิว่าจะเป็นยังไง เป็นไงเป็นไงบันไดทางขึ้นนะคะอันนี้คือบ้านเกดเนี่ยมีสามชั้นแล้วนะตอนแรกมีแค่สองใช่ไหมตอนนี้เนี่ยมีสามแล้วทุกคนอลังการนี่นี่ขึ้นมาทางนี้นะคะเดินวนขึ้นมานะคะโอ้ยขึ้นมาทางด้านบนได้แล้วอลังการมากนะเดี๋ยวเกดจะทำให้มันเดินมาตรงทางนี้ได้นะตอนนี้ท้องฟ้าก็ยังไม่สว่างอยู่ดีนะไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเราทำทางตรงนี้ไปเชื่อมต่อกันไปเลยโห มันจะต้องอลังการมากอ่ะทำทางตรงนี้ไปนะคะดูซิว่ามีอะไรอีกอันนี้เป็น building โอเคไหนลองเพจดูเอามาเพจทางด้านหลังดีกว่านี่เอาไว้ตรงข้างหลังนะคะมันจะได้ไม่เป็นไม่รกรกข้างหน้าอ่าอันนี้เป็นห้อง ห้องนี้เนี่ยอาจจะเอาไว้เป็นห้องนอนหรือว่าห้องอะไรก็ได้เนอะเดี๋ยวขอดูอีกทีนึงอาจจะทำเป็นห้องพี่ลิงโหอันนี้ขวางละ สะพานทางด้านตรงนะคะซื้อเลยนะคะซื้อสองอันแล้วก็เพจไปเลย ฮึบ คลิกอ่าโอเคทำทางเรียบร้อยแล้วดูซิจะเป็นยังไงนะมันต้องสวยงามแน่ๆเลยนะจ๊ะนี่โอ้โหทางเดินใสๆค่ะทางเดินกลาสนะคะ สวยมากอ่าแล้วก็ สร้างไปอีกอ่าโห เลิศมากเลยแล้วก็เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเกดจะทำเป็นลิฟต์นะคะขึ้นมาเพื่อที่เดินมาที่ห้องของเราค่ะ
ว้ายพี่ลิงชอบเลยอ่ะ
ใช่ชอบใช่ไหมล่ะ
ชอบมากเลยชอบมากเลย
อ่าเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยทำกันอีกทีหนึ่งละกันนะอ่าพวกนี้ เอออันนี้เนี่ยเกดต้องไปตามล่าหาเออนี่ไงเขาจะมีบอกนะว่า banana อยู่ตรงไหนนะ
ไปดูได้ไหมอะอยากรู้ว่าบานาน่าอยู่ไหนอะ
โอเคนี่นะคะเป็นลูกศรชี้บอก banana อยู่ไหนนะงั้นเดี๋ยวเราไปหากล้วยกันเฮ้ยแต่ว่าอันนี้เราก็ยังไม่ได้ขายเลยนะไปขายก่อนเลยละกันนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บไปขายของก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปตามหากล้วยกันนะ ดูว่านะคะขายได้เท่าไหร่หูลูกละสิบสอง silver เลยโอ้ยตอนนี้เนี่ยได้แปดสิบสี่แล้วนะคะนี่ได้เงินมาหนึ่งร้อยห้าสิบหกแล้วเมื่อกี้เราซื้อของไปเยอะพอสมควรโอเคงั้นเดี๋ยวขอขับรถ ตัวเองฮึบเพื่อไปตามหากล้วยกันไปเลยอันนี้เขาชี้มาทางนี้เนาะโอเคเดี๋ยวตรงไปก่อนตรงไปนี่ค่ะมาทางนี้นะคะลูกศรชี้มาทางนี้ แปดร้อยสี่สิบ start away ไม่เป็นไรอุ้ยนี่ทางนี้กินไม่เคยมาด้วยโอ้ my god นี่คือต้นอะไรอีกแล้วนะเจอต้นอะไรเพียบเลย นี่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 ทางนี้นะคะไปตามที่ลูกศรชี้เลยโอ้ my god แต่รถคันนี้เนี่ยจุของได้ไม่เยอะนะ ซึ่งอืมไม่แน่ใจเลยนี่นี่นี่น่าจะต้องทางนี้นะคะแล้วก็ขับตรงทางไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวเราก็จะเจอนี่ไงเจอแล้วเจอกล้วยแล้ว
เย้ มาเล็กได้กินกล้วยแล้ว
ใช่ค่ะพี่ลิงได้กินกล้วยแล้วอึ๊บโอเคโอ้โหหยิบทีละเอ่อทีละลูกไม่ใช่ทีละหวีด้วยนะหยิบทีละลูกนะคะซึ่งมีเยอะมาก อึ๊บอ่าแล้วก็โยนลงรถไปหยิบทีละลูกอึ๊บแล้วก็โยนลงรถไปขออนุญาตเก็บก่อนละกันเนอะแล้วเดี๋ยวเราไปขายแล้วดูราคากันนะคะซึ่งรถเกสเนี่ยจุได้แค่เจ็ดสิบห้าเองน่าจะไม่ได้เยอะหรอก โอ้ my god จะบอกว่ารถเกสเนี่ยเก็บพอดีเลยนะคะกับหนึ่งหวีวู้ อ้าวเกินน้ำหนักเกินมาเนี่ย เหมือนจะเกินหรือเปล่าแปดสิบนะคะไม่เป็นไรเฮ้ยขับได้อยู่โอเคงั้นเดี๋ยวเราเอาไปขายกันอาจจะบังคับรถได้ช้าลงเพราะว่าหนักนะเกินไปห้านะคะไม่เป็นไรก็ขับประมาณนี้แหละ <laughs> แล้วก็เอาออกไปขายนะ ไปค่ะโหแต่ก็ยังเร็วอยู่ดีนะคะ ความเร็วรถก็ยังเร็วอยู่ ไม่ได้ช้าหรืออืดอะไรขนาดนั้นนะโหทางนู้นคืออะไรก็ไม่รู้นะคะ เป็นน้ำหรือเปล่า เดี๋ยวเราค่อยๆขับมาดูอีกทีนึง ทางนี้เนี่ยน่าจะเป็นส้มนะ แล้วก็อะไรอีกเยอะแยะเลยนะ อืมอู้อลังการอลังการอ๋อเราเจอผลไม้เยอะแยะเลย ตอนนี้เราได้กล้วยแล้ว เดี๋ยวเอากล้วยไปขายก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวไปดูกันว่ากล้วยมันราคาเท่าไหร่นะไป ตอนนี้กล้วยเริ่มคอมไบแล้ว ดูสิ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 ว่าจะลูกใหญ่ป่ะโอ้โห ลูกใหญ่มาก โอเค ถือได้นะคะ แล้วก็กำลังจะเอาไปขายนะ โอ้ลูกใหญ่มาก แต่เล็งว่ามันใหญ่เกินไปอ่ะ มันตลกอะเกตโอเค แล้วก็โยนไว้ตรงนี้นะ แล้วก็ขายเลยค่ะ ดูซิว่าจะขายได้ราคาเท่าไหร่นะคะ เอาไร เดี๋ยวผมจะเช็คราคาให้นะ ลูกละหก silver อ่า ถูกกว่าเมื่อกี้อีกนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ นี่เราก็ได้รู้ราคาแล้วนะว่าอะไรมันขายได้ประมาณเท่าไหร่ โอ้โห สวยงามอลังการเลิศมากๆเลย part นี้เนี่ยเราอัปเกรดบ้านของเราได้เยอะเลยนะคะ ขึ้นไปชั้นบน แล้วก็ไปสร้างอะไรข้างบนเพิ่มเติมดีกว่านะ เอาตรงนี้ให้มันเลิศๆไปเลยนะคะฮึบ อุ้ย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  no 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 นี่ เดี๋ยวดูซิว่ามี up อันนี้คือ up way ทำทางขึ้นไปอีกเหรอ ยังยังเรายังไม่ทำนะคะ ห้องนะคะ เอาห้องประมาณไหนดี เราต้องทำห้องให้เลิศๆสิ ดูซิว่าจะออกมาเป็นยังไง อลังการ เหมือนว่าตอนนี้บ้านเกสเนี่ยมันหนักมาทางฝั่งนี้ฝั่งเดียว เดี๋ยวเราไปไปสร้างฝั่งนู้นกันด้วยละกันนะคะ เดี๋ยวเขาว่าขอดูบ้านฝั่งนี้ก่อนนะ โอเคมาแล้ว โอ้ my gosh พื้นมาแล้วอะไร โอ้โห แล้วก็ตรงนี้เป็นทางออกไปทางนู้นทางนี้นะคะ โอ้โห อลังการมากเลย นี่เดี๋ยวขอมาดูไกลๆนิดนึงนะคะ นี่บ้านของเกสคือตอนนี้เนี่ยเรายังไม่ได้ทำพวกเตียงนอนพวกอะไรนะคะ สร้างแค่แบบนี้ก่อนนะ อ่า งั้นเดี๋ยวเกสเรามาทำฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้เอาเป็นแบบแนวปราสาท ฝั่งนี้ เออฝั่งนี้เป็นบ้านธรรมดา ฝั่งนี้เป็นแนวปราสาทละกันเนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวขอมาสร้างฝั่งนี้อีกนิดนึงก่อนนะ เดี๋ยวเรามาปิดคลิปกันนะจ๊ะ เอ่อ เอาไว้นี่ละกัน ฮึบ อ่า โอเค เกสสร้างชั้นสองตรงทางนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อให้บ้านเราเนี่ย อืม โอเคกว่านี้นะ อ่า เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ปีนขึ้นไปทางด้านบนนะ นี่ อันนี้คือเราสร้างชั้นสองเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเกสจะมาดูตรงนี้นิดนึง เราจะทำเป็น building เอาเป็นห้องนะคะ อันนี้ห้องไซส์ S ไซส์ P ไซส์ M แล้วก็ไซส์ L เราเอาไซส์ อ่า อันนี้ L กับ P ใช่ไหม ซื้อยังไงดี ซื้อไหมเนี่ย เอาละกันเนาะ buy buy ฟรึบ อ่า โอเค แล้วก็เพจเลยค่ะ แล้วก็ดูซิว่าเพจทางหลัง เอา เอาเป็นข้างหลังดีกว่า เพราะว่าพอเวลามองขึ้นมามันจะได้ดูอลังการขึ้นนะ สวยมาก มืดแล้วด้วย มืดแล้วก็ต้องติดไฟนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวขอพี่เกดหาไฟก่อนนะ อ่า อ่า อันนี้เป็น ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า ซื้อสิบดวงเลย แล้วก็เพจไว้หน้าบ้านนะคะ หนึ่ง ฮึบ แล้วก็ติดไว้อีกนะคะ เพจไว้หน้าบ้าน อ่า เพื่อกันขโมยนั่นเอง ฝั่งนู้นเนี่ยเกดยังไม่ได้ติดเลย เดี๋ยวเกดไปติดฝั่งนู้นบ้าง แต่ว่าตอนนี้เนี่ยขอเข้าไปดูในบ้านก่อนนะคะ มันต้องหรูหราแน่ๆเลยอ่ะ โอ้โห นี่ไง มี มีเป็นชั้นบนด้วย ชั้นบนด้วยนี่ ตรงนี้เนี่ยก็ขอติดไฟด้วยละกันนะคะ โอ้ บนนี้เนี่ยเราสามารถวางที่พื้นได้ โอ้ my god งั้นเดี๋ยวตรงนี้ค่อยว่ากันละกัน ขนลุกมาก ชอบ สวย เดี๋ยวกด X ออกไปก่อน อ่า สวยมากเลยอ่ะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็เป็นทางที่เราสามารถสร้างออกไปได้อีกนะ เราขอแค่นี้ก่อนละกันเนอะ สร้างไฟเรียบร้อยแล้วไง แล้วก็ไปสร้างไฟฝั่งนู้นบ้าง ฝั่งนี้มีไฟแค่ตรงนี้ แล้วก็ โอ้โห เดี๋ยวนะ เฟอร์นิเจอร์ เราก็สามารถสร้างตรงนี้ได้ด้วย โอเคงั้นเดี๋ยวขอขึ้นไปดูทางด้านบนก่อนนะคะ เอ่อ โอ้โห มากๆอ่ะ พี่เกดบอกเลย นี่ เดี๋ยวสร้างตรงนี้ด้วย โอเค เพจ แล้วก็ตรงนี้ด้วย คือมันลอยได้เหรอ พื้นตรงนี้คือมันลอยได้ใช่ป่ะ แล้วเราก็จะสามารถแปะได้ใช่ไหม ตึกตึก อ่า แล้วก็เอามาไปตรงนี้ โอ้โห เลิศมาก มา อ่า โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เป็นไงบ้างคะบ้านพี่เกดยังไม่เสร็จดี เดี๋ยวจะสร้างเพิ่มเติมอีก โอเคค่ะ ยังไงวันนี้เกดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ วันนี้เป็นไงบ้างสนุกไหม พบกันใหม่ part หน้านะคะ part ห้าจะเป็นอย่างไรไปชมกันในวันต่อไปเลย
เพลิงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ น้องๆคนไหนที่รักเพลิงชอบเพลิงก็อย่าลืมชวนเพื่อนๆมากด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะ วันนี้เพลิงไปแล้วมามาบ๊ายบาย
น้องๆ อย่าลืมกด subscribe ที่ตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆของพี่เกดแล้วก็พี่ลิงได้นะที่ตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปเก่าๆของพี่เกดกับพี่ลิงได้ที่ตรงนี้เลย และน้องอย่าลืมกดไลค์ให้พี่เกดด้วยนะคะ บ๊ายบาย